เอากูได้น้องยาย่ามักปลาแดกบ้านน้องนาเนาะ ปลาแดกอะ ปลาแดกที่พันดอนชุดยอด สบายดี สบายดีเด้อท่านผู้ชมทุกคนเด้อ
เนาะ สบายดี
น้องเมย์ได้ยังเนี่ย
บักยมเด้อ
ถุงหนึ่ง น้องนาขึ้นมาจากต้นใหม่ๆนะท่านผู้ชมเนาะ
โดย
ใส่แล้ว
สดๆเลยใหม่ๆ
ตัวนี้มันอยากสมแห้งน้องเน่เพราะว่ามันยังอ่อนอยู่เนาะ
โดย ส้มแล้วเนาะมันจึงสะใจ
บ่ต้องล้างเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันจังบ่เจ็บคอ
บ่ล้างล้างมันบ่แซ่บล้างมันจาง
อืมอันนี้กะ สิเลย อันนี้ใส่นี่
เด้แจ่วเฮา แจ่วปลาแดกนี่ตอนนะขวดแซ่บๆจวดๆเลยท่านผู้ชม อ่ะบวงไปแล้ว กินนำกันเด้อบางยมบ้านเฮาเองท่านผู้ชม โอ้ตอนปลาแดก
อืม
ยมบ้านเราเอง ยายาใส่เบิดเด้อ
อืม แปลว่ามียอดอันนี้อยู่นำจังซี่แบบความรู้สึกคือแบบกินอยู่กับต้นเลยเนาะ
อ่ะ ขวดด้วยเนาะ
มันไปเลยเอาจริง
ตอนปลาแดกเอาแม่บวงอันนึงของไผของน้องยายาบ่ ให้แม่น้องยายา
จ้ะ เอาแตก
<laughs> ต้อนรับน้องยาย่าอันนั้นเพิ่นมาเที่ยวหาน้องนาเนาะมื้อแรก พุ่นน่ะ ของยุ่มสดๆแซ่บ
ๆอืม
กินปลาแดก <laughs> เอาเลยเอาเลยลงมือเลย เลยครับชมเลย
กินนำกันเลยท่านผู้ชม
น่าหิวสมขนาด
อืม
อยากซุกแน่เนาะเรื่องอยากซุกใครอยากสมกินตัวนี้เด้อ เอาในบ้าน แจ่วขิงของอยู่คักเนาะ
ปลา น้อยบักใหญ่
แจ่วขิง หวานกินไปแล้วเด้อ
นี่จางเอง
พูดนะ เนื้อแซ่บได้ปลาแดก ปลาแดกกินเองน้ำซุป มาใหม่ๆเห็ด นี่ สุดยอด อยากจะกินแซ่บเด้อ เอาเด้อไปมากตอนปลาแดกขีดให้น้อยๆเลย
แจ่วเหรอ
น้องยาย่ามักเค็มๆเนาะ
เอาพอดี
<coughs> เอาแต่ตอนปลาแดกเด้อไว้บาจาง ฉีกให้แซ่บ
ยำเลยตอนปลาแดก จึงนัว
หิวโฉมเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เนาะ ก็เลยว่า ปีนต้นบักยม
สาวลาวมากินหมักสมเด้อ
แม่น
กินหมักสมแล้วได้ผิวงามผิวสวย
ว่าซั่น
ไปกินหมักสมนะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
น้องยาย่า ตอนปลาแดกยั่วๆจ้า เจียวแบบฝีมือน้องนาขุ่นๆเลย
อืมแปลว่านัวใหญ่เต็มคำอีกหั่นน่ะ สะใจเนาะ
กินกับตอนปลาแดกน้องแม่สุดยอด ตวง
แซ่บปะ
แซ่บ กินน้ำกันเด้อทานผสม
มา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  บอก อยากจบไปแล้ว
อืมให้ท่านผู้ชมเบิ่งแด่ต่อไปแดก
หาตำแห้งแผบท่านผู้ชม
ตำใส่ขิง
มื้อหน้าเฮ็ดให้น้องนากินเด้อน้องยาย่าเด้อ น้องยมเฮายังหลายอยู่เนาะ ตำใส่ขิงน้องยาย่าป่ะ
เต็มต้น
มีแขกบ่ได้รับเชิญหนึ่งตัว
ฝูงบินตำจะเป็นหลายแขกบ่ได้รับเสิร์ช
กินอยู่เพื่อนน้องนาเองเนาะแคมทางเนาะ กินไปกินมาเพชรได้ปะเนี่ย เบิดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยังตัวเป็นผัวเนาะ
เป็นไง
ตัวน่ะ
ก็
กรอบๆเลย ตอนไปแล้ว อืม อืม
ไม่ดิ คำใหญ่เบิ่ง
สามหน่วยเพื่อเสียน้องเนี่ย อืมอืม
สี่
คงใจเพิ่นอยากเอาให้เพิ่นกินก่อน
ห้าไปเลย
อืม อืม กินเต็มปากเต็มคำ อร่อย อืม อืม อืมเผ็ด
เออเนาะ
อืม น้องญาญ่าเดี๋ยวเที่ยวไปเที่ยวไทย <laughs> หืม เดี๋ยวไปเที่ยวไทยน้องญาญ่าเด้ออยากกินหยังบ่ ให้น้องนาพาไปเนาะ
ไปใช้ก็ได้
เที่ยวไทยก็ได้เนาะเพิ่นว่าท่านผู้ชม
เนยย่าเป็นคนง่ายๆเอาเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย เป็นไง วงตักห้ามกินจับจ้ะให้กินนะ
อืมบวงเงิน
มันวงใหญ่อะ
บวงโยมเนาะ หาเนี่ย
บวงแบบสมัยตะกี้พุ่น
อืม
บวงแบบนี้
บวงดั้งเดิมเด้อบาดน้องนาบวงโยม
มันไม่มักบอกไม่แม่ เรียกต่อไปได้
อืม
อืม เผ็ดติดเนาะ
อีกไงนี่จ้ะ ตอนใหญ่นะ
อีกบ่ น้องญาญ่ามาตอนปลาแดกเนาะกินเบิดสองโตเลยท่านผู้ชม จีให้ อืม หยาดกันกินเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ใครมาอยู่ ใครมาอยู่ประเทศลาวต้องกินตอนปลาแหลกไหม
<laughs> เออ
มันแซ่บอาหารลาวต้องกินมีกินปลาแหลกมันยังแซ่บ อาหารลาวต้องกินปลาแหลก คนลาวต้องกินปลาแหลก
คนลาวกินปลาแดกต้องเป็นเนาะ
คนไทยกินปลาแหลกบ่เป็นกรุงเทพ
อืม กินหัว น้องยายกินหัวอะไรบ่
สิเป็นหยัง
เออสู้เบิ้งน้องยายากินหัวปลาแดก เออไก่ๆเด้อยั่วๆเด้อ โอ้ชุดหน่อย น้องยายาชุดน้อย โชว์ท่านผู้ชมไก่ๆได้เตี้ย
หัวปลาแดก
อืม
เอากูได้น้องยายามักปลาแดกบาทน้องนาเนาะปลาแดกอ่ะ ปลาแดกชีพันดอนชุดหน่อย อืม อืม ขุยบักพริก
ตักซะอีก นี่
อืม อืม ปลาแดกยั่วๆเลยวันนี้ อืม อันไหนพิมพ์เลยน้องยายา <coughs> น้องนาเพชรเด้อขอหย่อมเด้อบัดนี้เด้อ อ่ะให้สาวๆไปกินต่อแล้ว อ่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชม บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด้อ
ใจที่เบิ่งคลิปเด้อบ๊ายบาย
ขอบใจ